สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดจดหมายเติ้ลธนพลเขียนถึงนิวนิวเอวเด้งรู้เลยว่ารักแค่ไหนจากกรณีพระเอกดังเติ้ลธนพลนิ่มไทยสุขถูกศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีไม่รอลงอาญาเป็นจำเลยในความผิดฐานลักทรัพย์ทางราชการเนื่องจากมีพฤติกรรมขโมยไฟหลวงมาใช้ในคาแคร์ของตนเองเป็นเวลา สองถึงสาม ปีตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นและเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแฟนสาวนิวนิวเอวเด้งได้มีโอกาสไปเยี่ยมเติ้ลที่หน้าเรือนจำแถมได้ตะโกนบอกรักเติ้ลหน้าเรือนจำแบบเสียงดังฟังชัดไม่อายใครว่าที่รักคิดถึงนะล่าสุดนิวนิวได้เปิดเผยกับทางทีมข่าวว่าตอนนี้หนุ่มเติ้ลเริ่มปรับตัวทำใจได้แล้วเขาบอกอยู่ในนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะยังถูกกักตัวอยู่และอยากจะไปเป็นจิตอาสาผู้ช่วยแพทย์ในเรือนจำเขาฝากขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้เขามาเพราะทุกกำลังใจมีค่ามากและยังบอกอีกว่าหลังพ้นโทษออกมาก็จะบวชทางนี้นิวนิวยังได้เปิดจดหมายที่หนุ่มเติ้ลส่งมาถึงเธอโดยบางช่วงบางตอนระบุว่านิวพี่คิดถึงหนูนะสติทำโครงการที่เราทำไว้ด้วยกันเหมือนเดิมอีกไม่นานพี่จะออกไปแล้วรักหนูนะอย่าดื้อนะออกไปเราไปภูเขากันไปดูฟาร์มแพะนมไปทะเลไปออกเรือยอชต์สักอาทิตย์อย่าร้องไห้ดูแลตัวเองเขียนทุกอย่างดูรายละเอียดเกี่ยวกับพี่ไว้บางทีเหมือนกับโชคชะตาที่ทำให้พี่มาเจออะไรแบบนี้สิบวันกับเรื่องราวชีวิตทำให้รู้จักชีวิตมากขึ้นทันโลกเรียกว่าเจอโลกอีกโลกเพราะตั้งแต่อายุสิบแปดก็เจอแต่โลกสวยมาจนสิบเก้าตุลาคมหกสี่วันฟังฎีกาหนูเป็นไงบ้างคิดถึงพี่ไหมอยู่กับใครมีใครอยู่เป็นเพื่อนหนูไหมอยากกลับชัยภูมิคิดถึงบราวนี่คิดถึงลูกจะบอกว่าคิดถึงพออยู่ห่างกันก็ยิ่งคิดถึงออกไปมีอะไรทำเพียบท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ